มาครับวันนี้เดี๋ยว โฟมหกสี่ก็จะพาเพื่อนมาเล่นนะครับ หน้าอกบนนะครับผมอกบน ต้องบอกเลยว่าถ้าเคเบิลเนี่ย ผมผมยกให้นะอันดับหนึ่งเลยที่ผมผมว่าอกบนนี่แม่ง เคเบิลนี่แม่งผมว่า มันจะไฟเข้าไปนะเข้าไปนะ ตีขึ้นเข้าไปวาดขึ้น ต้านลงนะ ผมมองว่าแม่งโดนสุดๆแล้วนะ นะครับแต่ก็เล่นหลายๆมิติบ้างนะเอาดัมบงดัมเบลมาเล่นแต่ที่ผมชอบนะ ผมก็เป็นเคเบิลเลย ป่ะ นะครับวันนี้เดี๋ยว อ่ะ อกบนเล่นน้ำหนักก็เท่าที่เราไหวนะอันนี้ผมเล่นแค่หนึ่งตับก่อนนะครับหนึ่งตับ เพราะมันเป็นเหล็กนะครับ <laughs> น้ำหนักเหล็กมันก็แบบ นะครับ ตึงๆนะครับ อันเนี้ยอันเนี้ย ดีกว่าคือน้ำหนักแม่งมันไล่ไปได้หนักไงแต่ถ้าดัมเบลอ่ะ มันสุดแค่สิบห้านะประมาณสิบห้าโลสิบสี่สิบห้าโลนะครับประมาณนี้ มันมันไม่พอนะครับมันไม่พอสำหรับอก แต่มันพอสำหรับหน้าแขนอยู่ <laughs> นะครับแต่หน้าหน้าแขนผมก็สิบห้าสิบห้าโอเคเลยผมผมโคตรชอบเลย นะครับเพราะผมจะเล่น ใหญ่นะครับเน้นใหญ่กินเยอะ ตัวใหญ่อยากให้ตัวใหญ่นะครับ ก็เท่านั้นแหละครับ มันก็จะไปถึงเป้าหมาย อย่างที่เราคิดไว้ก็คือเราตัวใหญ่เราอยากตัวใหญ่เราก็กินแม่งให้เยอะ กินให้ดีนอนให้พอ เล่นให้ถึง แต่ผมจะเล่นหนักนะครับเล่นเยอะเพราะผมอยากมีเยอะผมเล่นเยอะนะครับแต่ไปเล่นพร่ำเพรื่อผมเล่นก็ ชั่วโมงก็กว่านะครับ หรืออาจจะสองชั่วโมงอะไรเงี้ยอาจจะ ดูด้วย cardio หรือเปล่าเลยครับ แต่โดยรวมมันก็จะรวมๆ cardio ไปด้วยนะครับ ไป อกบนนะครับก็ ผมนะครับ เชิดอกเราสะบักไหม อกบน ผมเริ่มเปลี่ยนแล้วนะครับผมเริ่มเปลี่ยนแล้วก็คือจากจากคลิปก่อนคลิปตอนนู้นนะที่ผมเล่นอ่ะ มันก็โดนแต่แบบ เริ่มปรับมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็เล่นไปเรื่อยๆนะครับ เพราะผมว่านะครับ การเล่นอกบนเนี่ย มันเหมือนอะไรมันรั้งเข้าใจป่ะครับกล้ามเนื้อกล้ามเนื้อนะเพื่อนๆฟังฟังนะครับ เรา เดี๋ยวผมพากไปด้วยแล้วผมก็ทำให้ดูด้วยนะครับ ทำของผมไปดูสาธิตของผมเนี่ยนะครับ คือถ้าล็อกสะบักเนี่ยมันเหมือนเชิดอกไปอะแล้วแม่งไอ้กล้ามเนื้ออกบนเราเนี่ยแม่งมันรู้สึกว่ามันเหมือนมันมีมันได้น้อยเข้าใจป่ะครับแต่ถ้าเราห่อตัวสักนิดนึงเนี่ยนะฮะมันแม่งแบบเออ มันเต็มอะเข้าใจป่ะครับ เราวาดขึ้นไปนะครับ เออ ก็ ก็ไม่ถือว่า ปล่อยไปเลยนะครับแต่ก็ล็อกสักนิดนึงนะครับเออแต่ไม่ได้บีบแบบบีบแบบเชิดเชิดแบบเชิดไปเลยนะครับมันไม่เหมือนกับอกอกกลางนะครับผมก็เริ่มเปลี่ยนมาแล้วครับ อกกลางมันโอเคอกอกกลางแม่งมันต้องเชิดอกล็อกสะบักอันนั้นมันแม่งอยู่ในอยู่ในท่าแม่งมันมันได้ไงเข้าใจป่ะครับแต่อกอกบนมันน่าจะไม่ได้นะครับเท่าไหร่แต่อกบนก็จะเหมือนได้ไหล่หน้าไปด้วยนะครับ <laughs> แล้วก็ เล่นไปเถอะครับ ไม่ไม่เสี่ยงบาดเจ็บแน่นอนนะครับเพราะมันยังไงมันก็หนีไม่พ้นเข้าใจปะเรา จะบอกว่าไม่เอาไหล่หน้ามันก็นะ มันก็ไปว่าอะไรไม่ได้เพราะมันมันมันติดมาเข้าใจปะ <laughs> มันก็อยู่ในส่วนส่วนอกบนนะฮะ <coughs> เล่นเราก็ใช้แขนจับอัพไปนะครับ ไป ต้านช้าๆนะครับเห็นไหมเปลี่ยนข้างไปเรื่อยๆนะครับหามุมไปเรื่อยๆนะครับอกบนมันก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ เราเล่นให้หน้าอกเต็มนะครับเต็มไป นี่ผมมาพักก่อนผมมาเล่นปีกนะครับ แล้วก็ พักสักแป๊บหนึ่งนะครับ ก็เป็นชุดค่อนข้างที่จะนะครับ เหมือนลูฟี่หน่อยนะ <laughs> เหมือนลูฟี่ว่ะ <laughs> สีไม่แดงถ้าสีแดงนี่คือใช่เลย ขาดหมวกหมวกฟางด้วย